ถ้าเจอคนที่คุณก็รู้ว่าใครเกาะหรือหมวกก็ไม่ safe นะจ๊ะผมเชียร์ให้เจอเขาคู่นั้นเดี๋ยว
เออพี่จะใส่หมวกมาทำไมวะ
อะ ใส่ไปเถอะมีของฟรีได้จากใครมาไม่รู้เนี่ย
หมวกฟรี หมวกฟรี
ขายไปดิพี่ <laughs> ขายตั้งสามหมื่นนะ
เอ้า ฮะ
หมวกอะ ใส่มามันก็ไม่ช่วยกันอะไรหรอกเชื่อดิ
เข้าใจแหละแต่ไม่อยากมานั่งแบบเอ๊ะถ้ากูใส่หมวกนะอะไรเงี้ยนึกออกปะจะใส่ไหมก็ไป
<laughs> เฮ้ยแต่เรายังมีคนแต่งเต็มอยู่อ่ะเฮ้ยของจริงอืม
อ่า
อย่าอย่า
หมวกแดงใบเล่วะ
อย่าดูด
เฮ้ยหมวกมันใส่แบบนี้เหรอกลับด้านอย่างนี้เหรอ
ใช่
หมวกบอสเนี่ย
เออแม่งเท่อะเอออย่างเท่
เฮ้ยอย่างเท่ ไอ้เหี้ยล่อตีนสัตว์
เห็นแตะไกลเลยยิงหัว
เออเป๊ะไอ้เหี้ยหมวกหมวกสีแดงไง
คนคนไหนคนไหนมึงวะเอ๊ะอ๋อหมวกแดงๆกันแหละอ๋อ
ไอ้เหี้ยนั่งอยู่ในพุ่มยังเห็นเลยสัตว์
เรียบร้อย
เกิดอะไรวะ
ดอม
บาย
สุกา
อะหลุด
เจอคนน่ะยิงได้
โอ้โหมึงหลุดตรงนี้
พี่โดดเข้าตัว
โอ้โห
โอ้โห
ส้นตีนนะครับ
พี่โดดเข้าข้างล่างนะ
คุณวิวกรถ หลุดกลางถนนเลย
ดูสแคป
ช่วยไม่ได้แหละ
ถ้าใส่ปากท็อปนี้ก็เพิ่มแค่หมื่นเจ็ดเองนี่หว่า ถ้าใส่ปืน
ไม่ยิงไฟอะพี่
ไอกระบอกละหมื่นเจ็ด
หืม
นอนตรงนี้ยังยิงไฟเว้ย
ไม่น่ามีคน
เหรอ
เออ
ข้างหน้ามีคนละ
ไม่น่ามีคนไม่น่ามีคน
อ๋อเฮ้ยมีคนโดดเข้ามามีคนโดดเข้ามาตัว L ข้างหลังข้างหลัง
ดาวชั้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเข้าได้
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
หมดแล้วมันอีก
ตายโดนเย็ดตาย
โอ้โหกูน่ามันจะโหลดเสร็จแล้ว ไม่ต่อ
ตายไหม
ไม่ตาย
อ่ะดีครับ
แม่นไปเจอ
ตายว่ะตายตายตาย
สวยเฮ้ยระเบิดแล้ววะ
บายพี่เองพี่เองเอง
อ๋อ
ไม่จ่าตายแล้ว
มีคนชั้นสองนี้
พี่ไม่มันมันมันอย่าลงมายิงกู <laughs>
อันดับแรกพี่ถ้าพี่จะไปนอนตรงกองขยะพี่ต้องยิงไฟก่อนเว้ย
มันจะเนียนกว่าใช่ไหม
มันมันจะสร้างความมืดเพิ่มเข้าไปอีก
ผมไข่นะ
ใครเดินมา
หนึ่งขั้น
ไม่นะมันอยู่ชั้นสอง
มีเพื่อนมัน
ให้ช่วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องได้ละ
เหี้ยอีฝ่ายหมดแม็กไอ้เหี้ย
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป <laughs> อย่าไปพูดถึงมัน
มันก็ปกตินี่นาปกติสองแม็กด้วยซ้ำ
เออนี่ผมทำดีกว่า standard ผมต้องเยอะด้วย
ดูดิ วิ่งอยู่กับที่ด้วยเฮีย
ยิงอยู่เลย
ใครวิ่งเหล็กอ่ะ
ออกกำลังกาย
ผมไปตึกสองชั้นนะที่ผมเหยียบ
ตั้งเลิกเข้ามา
อ๋อ
เออ
โอ้ยเข้ามาแล้ว
ไป มา ไม่ มันนี่ไง
มีคนวิ่งมาข้างหลัง
อันไหน มา
ใช่
อันนี้อันนี้ เออ
พวกคุณวิ่งมาป่ะคุณเอ
แฟดไปขวามือจะมีแฟดได้
คุณ
ยังยังยังพี่อยู่สะพานอยู่
ไม่ใช่หมวก
ไม่ใช่พวกผม
มีคนวิ่งมาข้างหลังแล้วผมก็ยังไม่พร้อมด้วยกระสุนผมจะหมด
คันนู้นคันนู้นคันนี้คันนี้
อ้าวไม่ใช่คันนั้นเหรอ
คันนี้คันนี้
พี่ฉีกออกมาตึกสองชั้นก่อนได้ไหม
อ๋อ วะโทษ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 จำผิด
ได้ละ
มันอยู่หลังพี่เลยเดี๋ยวพี่พี่นอนพี่ว่าพี่มันหาพี่ไม่เจอหรอกพี่นอนโดด
กำลังวิ่งไป
อ่าอ่า
กระสุนไปเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าไปใกล้ตึกแล้วเดี๋ยวบอกเขาอีกที
พวกโดดเข้ามาแล้ววะ
ฝั่งไหน
มันอยู่หลังตึกพี่เนี่ย
ไม่
ตรงทางรถออกอะ
เอานาฬิกาทองมาป่ะเนี่ยคุยวอล์ก
ใช่
เอามามา
โรเลอร์ คนอยู่ไหนนะพี่
อยู่หลังตึกตรงทางรถออกตรงรถออกอ่ะ
ผมไปดูให้ผมไปดูให้
มัน มันยังไม่เข้าตึกไว้ฮะ
ยัง
เดี๋ยววิ่งไปดูให้
มันปาเนตทำไมวะเช็คคนเหรอ
คุยวอล์กรออยู่บนบนเขาได้นะ เดี๋ยวตาย <laughs> ชิบหาย
ได้
มันยิงใครอ่ะ
เดี๋ยวไปเคลียร์กัน
ไม่รู้พี่
ไม่ใช่ผมอะยังไม่เข้าใกล้ ผมอยู่ตรงเต็นท์
ผมเลาะริมมาแล้ว
ผมอยู่แถวเต็นท์ละ
ยิงผมยิงผม
เดี๋ยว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 
ใครยิงอะไรอยู่อะ ปิ้วเป้าปิ้วเป้าเลย
เฮ้ยตายว่ะตัวเต็มอยู่
เพียบเลยเนี่ยมีสองสามคนได้
เข้าหน้าเลย เออ
เห็นละ
ตายไปตัวหนึ่งแล้ว
มีคนเข้าไปในตึกตัวหนึ่งด้วยเมื่อกี้
อยู่หลัง
ผมมาตรงแถวๆเซเว่นหน้าตึก
มีใครอยู่ในตึกปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่
ตรงมาหาผมละ
พวกคุณเออยู่ตรงไหนกัน
พุ่มตรงเต็นท์
ผมอยู่แถวเซเว่น
แถวไหนนะคุณ
แถวหน้าข้างตึกสามชั้นอะเซเว่นอะ
อืม
มีหมากอะ
เดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวมันต้องโดดเข้ามาข้างในตึกแน่นอน
เมื่อกี้มันยิงเนี่ย
ผมยิงผมยิง
ขึ้นขึ้นบันไดเหล็กคนหนึ่ง
ฝั่งโน้นเนี่ย
แม็กกูไม่พร้อมด้วยสิ
ขึ้นเข้าเข้าไปชิดตึกตัวหนึ่ง
เข้ามาในตึกตัวหนึ่งอยู่บนหัวพี่เลย
มีสองตัวอย่างน้อยเพราะมีตัวนอกตึกอยู่ตัวหนึ่งตรงทางฝั่งรถอะ
น่าจะอยู่ในตึกเดี๋ยวตัวหนึ่งประมาณแถวห้องสองหนึ่งสี่ เข้าเข้ามาข้างในละเสียงมันหิวอยู่ข้างบนกินน้ำอยู่บนหัวพี่เลย
อยู่ชั้นพี่อยู่ชั้นหนึ่งนะ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมุดตรงมุมที่คุณคิวมีชอบนอน
สองตัวอยู่หน้าผม
ผมเล็งฝั่งข้างตึกอยู่
โอ้ยผมตาย โอ้โห เยอะมันคุณภาพกันพี่
เออ
คุณวอกระวังนะตรงเอ่อเอ่อเลาะรั้วมาทางเต็นท์ มีนะระวังนะเหลือตัวหนึ่งตัวเต็มอยู่
ชื่ออะไร
แปดห้าห้าเอหนึ่งนัดเดียวเข้าหัวเลย
เออโดนเหมือนกันชื่ออะไรคุณเอดูดิ
อะไรเนี่ย แคปปา
ยาวๆใช่ไหมใช่
มิ จิโกะอะไรเนี่ยมิจินโกะอะไร
เออ อาจจะแม่น
อืม
ควายเอ้ย
ตายอ่ะ
หลุดอีกแล้ว
เอ้า
อ้าว
แล้วมันจะเข้ามาไหม
โอ้โหแล้วหลุดตรงกำลังจะขยับออกพุ่มอื้อหือเยี่ยม ปิงก็ไม่ดีดอ่ะ
นัดแรกที่โดนัดแรกที่ยิงมาคือหัวเลย
ไอ้เหี้ย เหี้ย
ใช่ผมก็ยังว่ายังตายไว ไม่รู้อ่ะต้องให้พี่ ที่พิสูจน์
เรื่องจริงผ่านจอ
อืม
<laughs> เครียดเครียดเครียดเลยเครียดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น
ออกไปเลยยังไงก็ตาย
เอางั้นเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
ในตึกมีประมาณกี่ตัว
ไม่ตึกไม่มี
อ้าวไม่ใช่มีขึ้นตึกมาตัวหนึ่งเหรอ
ฮะที่มี
เมื่อกี้มันเข้ามาตัวหนึ่งแล้วมันมันมันก็เนี่ยเสียงมันก็หายไป ไอ้ไอ้เฮี้ยนี่ยิงคนเดียวแล้วยิงกระจุยเนี่ยยิงแล้วจบทุกสิ่งเลยไอ้เหี้ย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเหลือตัวเดียวถ้าเกิดว่ามันไม่มีตัวในตึกแล้วก็เหลือตัวเดียวคือตัวที่ยิงผม
เอาจุดไปเลย
เมื่อกี้มัน
คือตอนแรกอะมันอยู่ข้างนอกตึกแค่ตัวเดียวที่ผมเห็นอะแล้วมันวิ่งออกมาจากในตึกมันออกมาช่วยเพื่อนมั้งก็เลยเป็นสองตัวแต่ผมยิงตายแล้วหนึ่ง
อืม เอาอะไรใช่ไหม
จุดไปเลย
เนี่ยผมอยู่พุ่มหลังไอ้มินิมาร์ทมันวิ่งผ่านหน้าเลย
ใช่เหรอ
ใช่
เออวิ่งกลับบ้านนะ
น่าจะไปวิ่งไปรถเมล์อะ
อ้าว
ไอตัวนั้นนะ
พี่ตี้ออกมาหาใครวะ
เอามาหามันไง
ตัวที่ยิงเออะ
อ้าวก็คุณนิวบอกว่าวิ่งไปนู่นแล้ว
ไม่มีมีมีสู้ยังสู้ยังปาระเบิดสู้กันอยู่เลย
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงก่อนหลุดอะ
นั่นนั่นนั่น
อ๋อก่อนหลุด
เว้ย
งั้นคนละตัวคุณนิวบอกถ้าก่อนหลุดอะไม่น่าใช่
โอ้โหปิงขึ้น ไม่ไอเพิ่งหลุดเมื่อกี้เลย
หลุดอีกรอบเหรอ
ใช่หลุดอีกรอบ
ไหวใช่ปะ
อ่าปิงขึ้นเป็นสองร้อยสามสิบ
ไม่ได้นะ
ก็อยู่ปิงก็ขึ้น อะไรวะ
ปืนพี่กระสุนหมดแล้วเหรอ
แล้วพี่ตี้เข้าไปยิงคุณนิโวกอะ
น้อยมากเลยสามสิบนัดแต่ก็สองแม็ก
พี่พี่วิ่งไปไปตรงพุ่มตรงเต็นท์ก่อนได้ปะ
อืม
พี่พี่ถอยออกมาก่อนได้ไหมไปเอาศพผมอะมีกระสุนอยู่ อ่าเข้าไปในพุ่มอะจะเจอศพผมอยู่ มันน่าจะยังไม่ได้เก็บแม็กไปอะแม็กในปืนอะอาจจะไม่มีกระสุนแต่แม็กในในหลีกอะมี
เอาไปหมดแล้ว
นะ
มันเอาไปหมดแล้ว
โอ้โห
ไวจังวะ
ไวจังวะ
ไม่ไหวหรอกมันยิ่งใช้เวลา
เกาะผมไม่น่าลดนะพี่ผมมันยิงหัวผมเดียวเอาเกาะผมไปใช้เปล่าพี่ใส่เกาะอะไรมา
เห็นศูนย์ไม่ใช่เหรอไม่ศูนย์เหรอ
ไม่ศูนย์ไม่โดนเลยหัวนัดเดียวเลย
โอ้เต็มเว้ยเต็มเว้ย เออเออเออ
ถ้าเกิดตายต้องมามาวางใหม่ไหมเนี่ย
ใช่
เกิดวางไปแล้วตายก็ต้องมาวางใหม่ใช่ไหม
ใช่
แค่กลับไปเจอผมกลัวบ้านเลยซื้อ พวกเราเราแหกชุมนุม
ปืนอะไรวะ เอ็ม สี่ เหรอ
ของมันเอ็ม
ผมใจรัก
สี่
ไม่หมายถึงปืนพี่อะ
เมื่อกี้ เอ็ม สี่ ใช่ได้จากเขามา
ตาย
ระวังมันหมอบนะ
นี่
จะบอกว่ามันแม่นมันก็พูดไม่เต็มปาก <laughs>
อืม
มันเพราะมันสวนมาทีเดียวคือมันหัว
คอปปามารีอะไรนี่ป่ะคอปปามาจินมิจินอะไรนี่ป่ะ
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เรียบร้อยโอเค
ใช่ใช่
มันใช้มันใช้ปืนอะไร
สวย
เอ็ม สี่
น่าจะ เอ็ม สี่ ใช่
เออ
เหี้ยแมวโทรมา
จะบอกว่ามันแม่นแล้วสวนพวกผมแบบนัดเดียวหัวก็
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออแต่ถ้ามันแฮกพี่ก็ตายแล้วแหละ
สลิกศูนย์
เออ
เรียนสายคุยกับอะไร
โอ้
ก็ว่าทำไมผมยิงมันไม่ตายไอ้เหี้ยใส่สลิก
เอ็มสี่ของใครวะเนี่ย
เอ็ม สี่ มันเพื่อนมันตาย
มัน
ถ้าผม ต้องลองผมต้องขี่กลับไปได้ <laughs> ของเยอะ
ของเยอะเออ
เออพี่ทิ้งปืนตัวเอง
เออปืนก็โง่
พี่ทิ้งปืนปืนตัวเอง ปืน ปืนพี่อะทำประกันแล้วไหมเหรอเออ
ทำไมทำไม
เออเอาปืนมาใช้
กูรูดยันแว่นมึงอะเพื่อน
เอาแว่นมา โดดิก ไปพอละเพื่อนมันตายข้างหลังพี่อะหันหลังมาดูนี่มีมีศพปะ
ทำไมพี่กดรถไม่ได้วะ
พี่ไม่มีตังค์ไง
ไม่มีตังค์
ยึดเช้าห้าเปอร์เซ็นต์ เอาทิ้งทำไมอะพี่
แม็กตัวนี้หมด
แม็กนั่น พี่ก็หนีไม่หมดไหมเหรอ
ไม่ไอ้แม็กที่คุณที่ผมทิ้งไปคือแม็กไม่เต็ม
อ๋อแล้วไม่งัดกระสุนก่อน
นี่เพื่อน เวกเตอร์
โอ้โห
กูแตกว่ะ
คุณอีโวกไอไวเลยเอาแม็ก
โดนใครโดนใครยิงวะตอนนี้โดนผมยิง
เอาแม็กใส่ปืนพี่เอาแม็กใส่ปืนเอา scope ใส่ปืนเอ้าทำไมไม่เอาแม็กใส่ปืนนะพี่
อุ้ย วิ่งกลับมาแล้ว กูวิ่งไปแล้วผมวิ่งไปเราวิ่งไปนะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ แม็กใส่ปืนอ๋อใช่แม็ก
เอ้า เอาพี่ทิ้งไปแล้ว
เออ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 
เดี๋ยวผมขอ
<laughs> อะไร
แข่งเก่งจังวะ
เอ้ยช่างมัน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 
ผมขอวิ่งเอาของไปวางก่อนนะ
ฉันอยากได้ของมันฉันจะทำยังไงดี
วิ่งกลับมาได้ได้ละ
พี่
เอาแค่ของแต่งแล้วกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
พับได้นี่หว่า
เออเอา เอาแค่ของแต่งอย่างเดียว
ถอดแม็ก
พี่ถอดแม็กแม็กปืนอ่ะ
เออ เอออันนี้ช่างแม่งกูไม่เอาก็ได้วะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยิง อันนี้เก็บปุ๊บอันนี้ยายาโยนไปอันนึง
ไม่ไม่ไอแม็กไอแม็กสามสิบอะพี่ถอดกระสุนออกมาเลย
เนี่ยได้ละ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 ได้
ถอดกระสุนมาเลยพี่ยังไม่ต้องเก็บอย่างอื่นอีก
เออ
ไม่ไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาละ
อะไรวะ
เอาด้วย
อุ้ย
อ่ะตายตาย โอ้ยเกือบตาย
เฮ้ยมาไงวะ
ใครใครยิง
ยังมีอีกตัวเหรอ พี่ตี้ยิงยิงใครไม่รู้
มันอยู่มันตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
มาตายแล้วมาตายแล้ว
โอเค
เกือบตายแล้วพี่
เฮ้ย ออกเลยแต่รถ
เกือบตายเอาแต่ไม่ได้ไม่มีตังค์
เดี๋ยวขึ้นไปเอาตังค์ข้างบนก่อน
โอเคผมกำลังวิ่ง
รู้ได้ว่าจะมีอะพี่
ผมกำลังวิ่งลงนะ
โอเคคุณอยู่ไหนคุณอินวอล์ก
ชั้นสอง
ผมขึ้นไปชั้นสอง ผมต้องฮิว
อ่า มามาเข้ามาเลย
เออ
ปิดประตูให้ ของอยู่ไหนวะ
ของอยู่ข้างหลังลานอะเทปทางนั้นเลยคุณน่าจะมีคนตายอีกแม่งยิงเพียบเลย
เปิดไลฟ์ดิเดี๋ยวบอกให้เปิดไลฟ์ดิ
ก็ตกใจอยู่ <laughs> เกือบตาย เสียดายแม็กหกสิบ เอ็ม สี่ ต้องต้องต้องไอ้นี่แหละผมแบบผมรีบจัดไง
เออมัน ไม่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 เป็นไรแฟงหกสิบ เอ็ม สี่ มันประมาณสามสี่หมื่นเอง
เออแพทนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เดี๋ยวผมลงไปแม็กฟรีก่อนฟรีตัวที่ผมยิงตัวแรก
ครับ
ไอ้เนี่ยเอาแม็กไอ้เอาเอาเอา
มีแม็กอยู่
scope มาด้วยเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อเพื่อนมันเก็บไปแล้ว ก็หมดแล้วมั้ง
อ่ะกูรู้กัน
น่าจะยังมีศพอีกอะเออคุยวกในในป่าด้านหลังอะเพราะว่ามันยิงกันกระหน่ำเลยเนี่ยนี่พี่ตีก็ไม่ได้เก็บเลยตัวเนี้ยมันยิงกันเองเนี่ย
นี่ไง
อืม
กู
โอ้ยของดีว่ะอู้
ได้อะไรมา
เอ้ยนี่ของคุณเจมส์ปะเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
เกาะ
เป็นอะไรบ้าง
เกาะหกอะเกาะหกของใคร
ตรง
ผมก็ไอ
อ่ะ
คุณเจมส์ใส่กีฬาไปเหรอ
เกาะคิล่า
เออเกาะคีล่าอยู่ที่พี่คิตตี้ปะวะ
ไม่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 เหรอ
ที่สาม
ไม่รู้อะ
ต้องดูศพคุณเจมส์อะ
นั่นไง
แม่งยิงยับเลยคนทั้งแมปแม่งมาตายอยู่ตรงนี้
เกาะคีล่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยนี่น่าของอันนี้ไงของคุณเจมส์เนี่ย
ตัวมาแล้วนะ
แล้วก็เชี่ยกระเป๋าทิ้งไว้ทิ้งไว้ตรงเนี้ยเออ
พี่โดดพี่เดินมานะคุณนิว
แล้วแม่กระเป๋าเขาไปอ่ะ
เหรอ
แม่กระเป๋าเขาไปอ่ะพี่เอ้ยคุณเจมส์
ฮัลโหล
เอ้ยคุณคุณวกเอากระเป๋าเขาไปดิเออเอากระเป๋าเขาไปแล้วเพราะกระเป๋าเขาใหญ่กว่าไม่งั้นเก็บไม่หมดหรอก อันนี้ไปหลีกเกาะไง
อ่า
เอออันนี้อันนี้ไปดีกว่า อ่ะพอละ เก็บของตัวเองแล้วก็
ยังมีอีกว่ะข้างหน้านี่มีเคสยี่สิบสามอีกตัวนึงเลย
แม็กคุณเจมส์น่าจะเป็น
โอ้ยอย่าไป
แม็กคุณเจมส์น่าจะเป็นวี
ยุ่งกับเคสเลย
พี วี พี หมดเลย
คุณวกออกรถป่ะ
อ่าแล้วแต่พี่
เดี๋ยวพี่วิ่งออกไม่เป็นไรคุณออกรถแล้วกัน มีของแล้วอย่าตายคู่เว้ย ต้องแยกกัน
เฮ้ยรอดคู่ที่
เออมันต้องรอดคู่หรือไม่ก็รอดคนใดคนหนึ่งไอ้บ้านนั้นแม่งยิงไว้เพียบเลยยิงไว้ทุกอย่างทุกสิ่งอย่าง
อ่า ไอตัวผมว่าไอตัว เอ็ม สี่ ยิงเยอะมากพี่
เออก็ข้างนอกกับพี่ได้เสียงมันยิงปิดคนเดียวเลย
ผมไม่แน่ใจผม ผมเลยไม่แน่ใจว่าตกลงว่ามันอะไรกันแน่เพราะตอนมันยิงกับพี่มันมันไม่ยิงอ่ะผมก็งงกันไม่รู้กระสุนหมดหรือไง
อืม ปืนแจมเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่แต่มันยิง เวอร์เกินอ่ะในความคิดผมนะ
เฮ้ย
เอ้ยพี่จ๋าละ ตกไปแฟนว่าจริง
สแกปอะไรกับกูตรงนี้เนี่ยเพื่อน
โดนอะไรไป
เดอะแก๊งโอ้โหโอ้โหไม่เอาหัวนะไม่เอาหัวนะไม่เอาหัวนะ โอ้โหทุกอย่างเลยเย็ดเค สแกปได้ครับเราผิดหวัง แม่งมาทั้งหมู่บ้านเลยนะคุณ
อยากเจอสแกนให้แบกของ
อืม
แต่เขาว่าฉันจะออกแล้วฉันรวยแล้วแล้วสแกปจะวิ่งมาลุมเรา
อืม
เหมือนเป็น keyword ที่กีตาร์ตั้งไว้
ธรรมดา ตังกูหายไปไหน
อ่า อิ่ม อิ่มและอ้วน ชี้ไม่ชี้สิ
ดีแล้วดิ
ความจริงตอนแรกมันมีคนกระโดดเข้ามาข้างล่างด้วยคนหนึ่งนะแม่งเหมือนกับเอ๊ะข้างนอกบวกกันแม่งก็ปิดประตูแล้วแม่งกระโดดกลับออกไป